ก็พาไปไหนวันนี้
ก็ ในนี่คือที่ผมเพาะไก่ชำไก่ไว้อะไรเงี้ยครับเพาะเพาะ
อ่า
พัฒนาสายพันธุ์ไว้
แสดงว่าหลังเลิกเล่นฟุตบอลแล้วมาเลี้ยงไก่อย่างเดียว โอเคเอาพาไปดูไก่หน่อยไป
ได้ครับ อันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวก่อนไก่มีโควิดป่ะเนี่ย
อ๋อไม่ไม่น่าจะมีครับมีแต่ไข้หวัดนกครับ อันนี้ อันนั้น นี้เป็นแม่พันธุ์หมด ไม่
อ๋อ
เรา
แม่พันธุ์คือพันธุ์ไก่
อันนี้ส่วนมากเป็นพม่าครับ
พม่าคือพันธุ์ไก่อะไรไข่ไก่ไข่หรือว่าพันธุ์
เอ่อเป็นเป็นไก่ชนครับไก่ที่เขาไว้ไป
อ๋อ
ชนแล้วตี
อ๋อ
ไปอะไรครับ
นี่แม่พันธุ์ไก่ชน
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้เป็นเป็นพ่อพันธุ์ที่ผมเอามา
อ่า
คือตอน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 หนุ่มๆมันมันชนชนะหกแสนหกที่
เอาไว้ไหนเอา
ที่มงคลชัยมา
หกแสนหกเลย
ครับตัวเนี้ย
นี่เราแบบทำแบบถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายครับบอลบอลมาตรฐานครับ
อ่า โอ้ โอเค
ถูกกฎหมาย
แล้วจะแข่งกับแอ๊ด คาราบาวไหม
อ๋อไม่กล้าไม่กล้าไปตีกันน้าแอดครับ
ไม่กล้าค่ะแอ๊ด คาราบาวเลยกลัวอะไร
อ๋อ ให้ผมมีตัวก่อนครับค่อยว่ากัน ร้อยเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วที่ที่บ้านก็ก็เพาะจากตรงนี้ก็ไปปล่อยไว้บ้านบ้างไปปล่อยไว้บ้านพี่บ้างอะไรเงี้ย
เหรอ อ๋อ อ่า
ที่แต่ที่นี่จะเป็นที่ผมเพาะไว้แล้วก็เพาะไว้ส่วนหนึ่งก็ปล่อยไว้ที่ ผมเองผมเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้สองปี ก็เพาะก็มีขายได้ไปบ้างครับได้ก็
อืม
ก็ถ้ารวมๆมันก็ได้หลายก็หกหลักอยู่ครับมันยังไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์มฟาร์มที่เขาเป็นมาตรฐานทัทีเดียว
อืม อืม
ของเราเพาะไว้เพื่อชนมากกว่า
อืม
เพราะช่วงปีแรกมันก็ต้องดูว่าลูกไก่ที่เราเพาะออกมาเนี่ยมันมันดีหรือไม่ดีถ้าปั้มจริงๆก็ประมาณ หกเจ็ดเจ็ดถึงสิบสิบเดือน
อืม
ประมาณแต่ถ้าอายุดีจริงๆก็ประมาณสิบสองสิบสามเดือนเนี่ยเอาไปชนดี
ลงสนามได้แล้ว